สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูฮอนสอนศิลป์นะคะ วันนี้ครูฮอนสอนศิลป์จะพาเด็กๆมารับชมการปั้นพญานาคของนักเรียนป สองทับสามนะคะ มาดูว่าแต่ละคนจะมีฝีมือการปั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเด็กๆออกแบบตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ ก็จะได้พญานาคที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็มีหงอนมีเกล็ดเยอะ แล้วแต่นักเรียนจะออกแบบตามจินตนาการที่นักเรียนเคยเห็นนะคะ ยิ่งช่วงนี้เป็น ช่วงบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชนะคะ ซึ่งชาวนครพนมของเราก็จะนับถือพญานาคกันนะคะ นักเรียนก็จะมีการออกแบบที่อยู่ในจินตนาการของนักเรียนนะคะ ตามที่นักเรียนเคยได้เห็นเคยได้รู้ได้ดูวันนี้ก็เลยให้ปั้นพญานาคเสียนเดียวนะคะ แต่ละคนก็จะรังสรรค์ฝีมือที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ฝีมือเด็กๆป สองทับสามนะคะ ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่องครูฮอนสอนศิลป์ด้วยว่า ครั้งต่อไปเราจะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับการ ประดิษฐ์หรือการปั้นอะไรดีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ